สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องท่านผู้ชม และท่านผู้ฟังทุกผู้คนครับ เอาเจอกันอยู่หน้าเซเว่นอยู่ทางบ้านแอดพี่น้องนะครับมื้อนี้มาติดตาม ถามตัวดีโค้งสุดท้ายนำแม่น้อย เจ้าของแผงลอตเตอรี่ตลาดหนองแกพี่น้อง นะครับว่าเพิ่นได้แนวทางมาแล้ว แอดหัวจะมาฮอดพี่น้องเดินทางมาตั้งแต่ ติดตามน้องมะลิ ยาถิน นะครับตั้งแต่วันที่12พี่น้องไปหาหมอกะ สุดเดียวแล้วพี่น้องนะครับ หมอจะกลับมาฮอดตลาดหนองแกเมื่อกี้นี่พี่น้องมวยก็เลยนั่งอยู่หน้าเซเว่นพอดีจะไปถาม เลข คุณแม่น้อยนะครับเจ้าของแผงลอตเตอรี่ นะครับอยู่ตลาดหนองแกพี่น้องอยู่หน้าเซเว่นนี่ล่ะ ให้พี่น้องได้โชว์น้องกัน ถามเพิ่นแล้วแล้วเพิ่นเอิ้นใส่เพิ่นแล้วเพิ่นว่าได้มาแล้วโค้งสุดท้าย พี่น้องรอเบิ่ง และก็รอชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อติดตามเบิ่งคลิปเบิ่งให้มันจบพี่น้องนะครับ จาก เอาน้ำแม่น้อยเสร็จแล้วนะครับแอดก็สิเดินทางเข้าภูเวียง ย่าวไปภูเวียงต่อเลยพี่น้อง ย่าวภูเวียงแล้วโค้งกลับขึ้นมาบ้านพี่น้อง นะครับ เพื่อ ดวงดีไปเจอแม่ บ้านหนองกรุงกะแลง นะครับเพื่อดวงดีไปเจอแม่บ้านหนองกรุงกะแลงเลขลับวงใน เลขวงในของเพิ่นพี่น้องนะครับรอเบิ่ง กาให้พี่น้องรอติดตามเบิ่งนำกัน นะครับเนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามไว้นำพี่น้องคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแค่คลิปนี้เป็นคลิปของแม่น้อย นะครับพี่น้องแผงลอตเตอรี่ แม่ยายน้อยนะครับ ลอตเตอรี่พารวย จำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลตลาดหนองแก นะครับชุมแพ5 บาทอยู่บ้านข่อยเองพี่น้องนะครับ เอาพี่น้องนะครับพ่อครับแม่ยายน้อยเรากำลัง เล่นเกมอยู่ก็เลยสวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับ โอ้ได้ข่าวว่าได้ตัวดีแล้วโค้งสุดท้ายมาบอกลูกแน่ตัวใดแน่บ่เนี่ยพี่น้อง FC มันถาเบิ่งอยู่ เบาแห้งๆเนี่ย FC ว่าบ่ได้ยินเสียงแม่น้อยเว้าเราค่อยๆท่านว่า บ่ได้ใส่ไมค์
มาเที่ยวเด้อ
ครับ
มาจากหลวงพ่อขุนหาร
มาจากไสเกาะ
นี่แหละหลวงพ่อขุนหาร
บ่พ่อขุนหาร
เขามาเขาพูดมาแล้วก็เขียนไว้เขียนไว้แล้วก็เผื่อมันถูก
อ๋อ อ๋อ ได้เลขเพิ่นเว้ามา เพิ่นมาซื้อลอตเตอรี่นำ
อ่า
ก็เลยเขียนไว้
อ่า
อ๋อหลวงพ่อขุนหาร อ๋อเพิ่นได้มาตัวใดล่ะแม่
มา492มา462
โอ้
65
ครับ
94 49 98
โอ
84ค่ะ
้
หลายตัว
แม่นเบิดติน่ะ
แมนค่ะ
พี่น้อง นี่คือ ผู้เพิ่นโศกเพิ่นหมานเราเพิ่นมาดึงลอตเตอรี่นำแม่น้อย เจ้าของแผงลอตเตอรี่พารวย อยู่ตลาดหนองแกพี่น้อง คุณแม่เราก็เขียนไว้ แม่นเบิดแม่นบ่แม่น่ะ
แมนค่ะ
พี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ492 92 62นี่ดังคักเลยเนาะ492 94 642 56 65แล้วก็521 64โอ้64นี่ดังคักบ่แม่ขายเบิดไป64เบิดแล้วติอยู่นี่
เบิดแล้วค่ะเหลือแต่46
อู้พี่น้องนะครับ
ค่ะ
4664นี่ดังคักพี่น้อง
จ้าเหลือแต่46
มันตรงกับเลขของ
เหลือแต่โตกลับ
ตัวนี้นี่ สามอาจารย์สามสำนักคนได้วงกลมเม็ดเดียว4664แล้ว603พี่น้องเอามีแต่ตัวแกนๆพี่น้องเบิ่งน้ำกันแล้วก็498 49 98แล้วก็48พี่น้อง นะครับนี่ล่ะตัวข้างบนนี่แกนพี่น้อง นะตัวข้างบนแกนบอกพี่น้องทุกคนบอกข้างบนแกน89นี่บ่ออกเด้อพี่น้องเด้ออย่าซื้อเด้อ89เพราะว่ามันตกกับเลขดับแอดงวดที่ผ่านมา7 9 7 9 7ดับ8 7ดับงวดที่ผ่านมาน่ะเพิ่นซื้อกันสั่น ก็บ่กล้าเว้าย่านเพิ่นว่าให้มันก็บอกอีดี พี่น้องท่านซื้อล็อกบนนี่ล่ะ ล็อกบนนี่03นี่03 06นี่เป็นซื้อ56ก็เป็นซื้อ62นะครับ692ก็ดับเด้อพี่น้อง แอดยังบ่ทันลงเลขดับให้พี่น้อง92ก็ดับ นะครับนี่เป็นซื้อ62 5 6 5 21 25 25ก็ดับเด้อพี่น้อง25 25ก็ดับ เป็นซื้อ64กับ03นี่คือเลขของแม่ยายน้อยนะครับเจ้าของแผงลอตเตอรี่แม่ยายน้อยลอตเตอรี่พารวยพี่น้องตลาดหนองแกบ้านค่อยเองพี่น้องนะครับแอดเดินทาง ไปติดตามน้องมะลินะครับ3 มื้อ 4 คืนแล้วพี่น้องว่าจะไวขึ้นมานะครับติดจากแม่น้อย พารวยแล้ว ก็จะเดินทางเข้าอำเภอภูเวียงติดตามแม่บ้านหนองกรุงแกลงเลขมีที่มาเลขวงในพี่น้อง นะครับเอานะครับฝากพี่น้องติดตามเบิ่งติดตามชมน้ำกัน เพิ่นมั่นใจมาได้แม่เนี่ย เพิ่นมั่นใจบ่ เพิ่นมั่นใจบ่เลขตัวน่ะ บ่ผู้เพิ่นมาซื้อเพิ่นมั่นใจบ่
จ้าบ่รู้น้ำเพิ่นคือกันค่ะ
เจ้
จ้าเพิ่นก็ดึงเอาเพิ่นก็ว่าเพิ่นเคยได้
เพิ่นดึงเอาแต่ว่าเพิ่นว่ามันถือกันบ่
แม่น
โอ้เอาพี่น้อง นะครับนำเสนอเป็นแนวทาง
เอาหาทีละโอ้ยเจ๊ให้อันบักที่ใช้ท้องดันนะให้
เอาพวกคุณยายเพิ่นเรามากดเงินไปให้รถไถ รถไถน้อยไถใหญ่ไถผู้หญิงผู้ชายไปโรงเรียนเนี่ยไถเบิกให้เบิกหน้ามีเดี๋ยวไถผู้ผัวกับไถน้ำไถซื้อเรา ต่างคนพี่น้องความม่วนกัน นะครับ
สู้คนสู้ไถวัน
สุคนตูไถโอ้เมียนี่มิตรดาอย่างเดียว พี่น้อง
ยาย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 
รถไฟเล็กก็มาอะไรก็ได้เอารถบักใส่ท้อง เอามาขับหนีไปทางไหนล่ะแม่น้อย โอ้คุณเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วสิค่ะ
บรรยากาศที่ตลาดหนองแกพี่น้องช่วงเวลา5 โมง 4 โมงแลง นะครับมาติดตามเลขนำ แม่ยายน้อยนะครับเจ้าของแผงลอตเตอรี่ พารวยนะครับมื้อนี้ เอามาอีกแล้วพี่น้องเจ้าก็มาสั่งไหนบ่นะครับคนพิการเสียเจ้าเบิ่งข่อยพิการข่อยยังมาแต่หาหมอ กระเป๋าอยู่ดากรถแม่นยังน่ะมีแต่ยาด้วยน่ะ เจ้าของเงินข่อยเจ้ โอ้ยข่อยบ่ทันมีเงินดอกเจ้านายข่อยยังมาแต่หาหมออยู่ บ่ทันมีเงินดอกเด้อเพิ่นขอเซเว่นเพิ่นละ มาแต่หาหมอ ขอนแก่นเพิ่นดากอยู่ดากรถมีแต่ยาด้วย นั่นเห็นบ่ พิการเด้อมือก็เฮ็ดจังบ่ได้ คนพิการ
ถ่ายรูปได้
เอาถ่ายรูปเนาะ แม่น้อยคือถ่ายรูปได้ท่านว่า ถ่ายรูปจับซื้อเนาะ เอาพี่น้องเราว่าเจ้าคือถ่ายรูปได้ว่าท่านว่าเจ้าพิการท่านว่า เอา นะครับมาขอเงิน มีเงินดอกเจ้านายเอ้ยถ้าหาจะเติมน้ำมันก็ลำบากอยู่ เอาพี่น้องว่าสู่กันฟัง นี่ ทุกระบบทุกรูปแบบ นะครับธรรมดาร่างกายแข็งแรง นะครับ ครบทุกประการพี่น้อง แอดอยากเป็นคือพวกเราได้พี่น้องอยากร่างกายแข็งแรงคือเรา แอดร่างกายแข็งแรงแอดหาเงินนี่ โอ้ยบ่ขาดตีนขาดมือแต่พี่น้อง นะครับ ว่าเลี้ยงเงินนี่ โอ้ย เฮาขยันหาบ่อึดแต่เงินสิไหลมาแต่เฮาขี้ข้านนอนอยู่บ้านขอแต่เงินผู้อื่นมันก็บ่มีเงินพี่น้องก็จังพ่อใหญ่นี่แหละพี่น้องยามหาขอเงินคน มือมีขามีบ่พากันเฮ็ดแล้วพี่น้องนี่คือคนขี้ข้าน เอา ขอสู่พี่น้องฟังจังไดกะ ขอขอบคุณคุณแม่น้อยหลายๆที่ให้แนวทาง นะครับมาอุดหนุนเราเลยพี่น้องเด้อแม่น้อยลอตเตอรี่ พารวยนะครับซื้อแล้วรวยว่าแม่นแล้วซื้อแล้วจนได้พี่น้องซื้อแล้วรวย นะครับอยู่ที่ตลาดหนองแกบ้านค่อยเองนะครับตอนนี้แผงเราขายอยู่ตลาดหนองแกหน้าตลาดเซเว่นพี่น้องอุดหนุนเราเป็นกันเองพี่น้องบ่มีเส้นไว้ คนรุ่นคอยมาจ่ายเราก็ได้แม่น้อยเราใจดี นะขอสู่กันฟัง ขอบคุณหลายๆสำหรับแนวทางคุณแม่น้อยให้ มาในงวดนี้เอาเบิ้งอีกรอบนึงพี่น้องถ่ายคลิป 492 462 65 521 46 603 9 98 84 49 489ได้พี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอไว้นี่คือเลขแม่น้อยนะครับ เจ้าของแผงลอตเตอรี่อยู่ตลาดหนองแกพี่น้อง ขอบคุณหลายๆสำหรับแนวทางของคุณแม่น้อยที่ให้แนวทางในวันนี้พี่น้อง แอดบ่ได้เขียนตัวเลขเด้อ ให้พี่น้องเบิ่งคลิปเบิ่งให้มันจบแค่นั้นนะครับ เบิ่งให้มันจบพอนะครับ เบิ่งให้มันจบจั่งบ่ได้ว่ากันนะครับ ขอบคุณครับแม่น้อยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณหลายที่ให้แนวทาง ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ เจ้าของแผงลอตเตอรี่นะครับ พี่น้องมาอุดหนุนกันได้ แม่ยายน้อยลอตเตอรี่พารวยนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลกันอยู่ที่ตลาดหนองแก ชุมแพ 5 บาท สมัยแอดเป็นเด็กน้อย อีแม่พามาต้นบักตำสาอยู่นี่ ตลาดหนองแกชุมแพ 5 บาทพี่น้อง 5 บาทพี่น้อง แม่นบ่แม่น้อย 5 บาทเนาะ สมัยผมเป็นเด็กน้อย ตลาดหนองแกชุมแพ 5 บาท เว้าบ่ลืมจักเทื่อ พี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลง น่วงหัวม่วนกันไปนำนะครับ นี่ก็คือที่ตลาดหนองแกนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่เขามาเบิ่ง ที่เขามาชม คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์พี่น้อง เบิ่งแล้วมักแล้ว อย่าลืมนะครับ มื้อแลงนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ทำการแสดงอยู่ที่สว่างแดนดินเด้อพี่น้องเด้อ สกลนคร อยู่ที่สว่าง